กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องนะคะ กับ Benz NK Mega Sale 2025 ลดจัดหนักครั้งใหญ่ที่สุดแห่งครั้งเดียวในรอบปีที่คุณจะได้เป็นเจ้าของขบวนรถเบนซ์รุ่นใหม่ไม่น้อยกว่า
ปี
200 คันส่วนลดสูงสุดถึง
พร้อม
500,000 ห้ามพลาดโอกาสดีๆ
บาท
แบบนี้นะคะ ถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะคะ สนใจนะคะสามารถเข้าไปชม Catalog Online ของเราได้ www.benznk.com มีรถสวยๆ ให้เลือกทุกรุ่นทุกคลาสกว่า 200 คันห้ามพลาดกันเลยนะคะ คันเดียวจบตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดในราคาเบาๆค่ะ ราคาปกตินะคะอยู่ที่ 1,690,000 บาทค่ะ แต่ว่าวันนี้ Benz NK Mega Sale นะคะ ราคาเหลือแค่เพียง 1,490,000 บาทเท่านั้น ก็ได้ขับ Mercedes-Benz GLC 250D AMG คันนี้ไปได้เลยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้ค่ะ เป็นปี 2015 นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัด ใครที่กำลังมองหารถ SUV ราคาดีๆอยู่นะคะ ก็ไม่ควรพลาดกับคันนี้เลยค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง body part รอบคันนะคะ เป็นดีไซน์สปอร์ตจาก AMG เลย ล้อแม็กนะคะ มาพร้อมกับลายล้อแม็ก multi-spoke นะคะดีไซน์สปอร์ตจาก AMG ให้มาขนาดถึง 20 นิ้วเลยใหญ่เต็มซุ้มล้อเลยนะคะ แล้วก็จะเห็นสัดส่วนด้านข้างนะคะของตัว GLC ค่ะ เป็นรถ SUV ขนาด mid size นะคะ เพราะฉะนั้นได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะคะ เหมาะกับครอบครัวขนาดเล็กหรือว่าขนาดกลางนะคะ คือคันเดียวจบตอบโจทย์ทุกการใช้งานในครอบครัวได้เลยนะคะ มี side running board มาให้นะคะ ก็ขึ้นลงได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น Keyless Go Package ทั้ง 4 บานประตูอีกด้วยค่ะ และสำหรับเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะคะ มาพร้อมกับ GLC 250D แน่นอนค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดนะคะ ขนาด 2,200 ซีซีค่ะ ให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ 204 แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ top speed สูงสุดที่ทำได้ค่ะอยู่ที่ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ อัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยนะคะ ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะคะอยู่ที่ประมาณ 14-16 กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็ด้านท้ายของเขาค่ะ มาพร้อมกับไฟ LED ดวงใหญ่เลยนะคะ สอดรับกับ diffuser แบบปลายท่อคู่ค่ะ แล้วก็จะเห็นนะคะว่าตัวนี้นี่มีสัญลักษณ์ 4MATIC แน่นอนค่ะ ขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะขึ้นเหนือล่องใต้นะคะ คือขับขี่ได้สบายๆแน่นอนค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ เราสามารถใช้ระบบ hand free access ได้นะคะ เวลาที่เราถือของเยอะๆนะคะ เราก็สามารถเตะเปิดแบบนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าเราจะใช้ฝาท้ายไฟฟ้าก็ได้เช่นกันค่ะ นี่เลยนะคะสำหรับตัว SUV นะคะ ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของความอเนกประสงค์นะคะ ทั้งการใช้งานการเก็บของนะคะ คือทำได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ด้านหลังนะคะก็สามารถเก็บกระเป๋าใบใหญ่ๆนะคะ ได้ 1-2 ใบเลย หรือว่าถ้าเราจะเก็บของแนวยาวแนวลึกนะคะ เราก็สามารถพับเบาะหลังได้ทั้ง2ฝั่งเลยนะคะ วิธีการพับก็ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดปุ่มนี้นะคะ ทั้ง2ฝั่งตัวเบาะก็จะพับเข้าไปนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระได้อีกด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นบังสัมภาระนะคะ ให้ความเป็นระเบียบเรียบร้อยหรือว่าถ้าเราไม่ได้ใช้นะคะ เราก็สามารถถอดออกได้ค่ะ วางจักรยานนะคะ ได้แบบ 2-3 คันเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจ SUV ราคาดีๆอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ราคาเพียงแค่ 1,490,000 บาทเท่านั้นนะคะ รีบสแกน QR Code ค่ะที่มุมขวามือของผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ รถสวยๆอยู่ไม่นานแน่นอนค่ สำหรับภายในนะคะ คันนี้ก็ต้องบอกว่าสภาพเนี่ยคือสวยเนียบกริบเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับฟังก์ชันที่ครบครันเลยนะคะ หน้าจอนะคะก็สามารถเชื่อมต่อมัลติมีเดียต่างๆได้นะคะ รองรับ Navigation วิทยุสื่อบันเทิงต่างๆนะคะ Bluetooth USB นะคะ ก็คือสามารถเชื่อมต่อได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะไฟ Ambient Light ก็มีมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็การดีไซน์ของเขาค่ะ ช่องแอร์ก็จะเป็นแบบทรงกลมนะคะ แล้วก็ตัว trim นะคะ บริเวณคอนโซลกลางเขาก็จะเป็นลายไม้สีดำนะคะทำให้ภายในห้องโดยสารค่ะดูหรูหราแล้วก็ดูคลาสสิกมากยิ่งขึ้นนะคะ แอร์ก็จะเป็นแบบ two zone แยกอิสระซ้ายขวานะคะ คันนี้นะคะก็ยังมาพร้อมกับกล้อง 360 องศานะคะ สามารถมองเห็นได้รอบคันเลยทีเดียว Dynamic Select คันนี้นะคะ ให้มา 5 รูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort Sport Sport Plus แล้วก็ Individual นะคะ ส่วนหน้าจอตัวนี้นะคะ ก็สามารถ control ผ่านตัว controller ตรงนี้ได้เลยนะคะ พวงมาลัยค่ะเป็นแบบ 3 ก้านท้ายตัดนะคะ ด้านซ้ายค่ะ control ผ่านจอกลาง แล้วก็ด้านขวานะคะ control ผ่านหน้าจอของคนขับนะคะ แล้วก็เบาะ Memory Package นะคะ มีมาให้ทั้ง 2 ฝั่งของผู้นั่งด้านหน้าเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดอยู่นะคะ แถมยังได้ระบบขับเคลื่อนแบบ 4MATIC นะคะ คือแนะนำคันนี้เลยนะคะ ราคาคือดีที่สุดแห่งปีเลยค่ะ และเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ภายในห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ก็ถือว่านั่งได้แบบสบายมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ headroom หรือว่า legroom นะคะ คือพื้นที่เนี่ยเหลือเยอะอยู่พอสมควรเลย ถ้าเป็นคนตัวใหญ่กว่าเมย์ก็เชื่อว่านั่งได้แบบสบายๆทุกการเดินทางแน่นอนนะคะ แล้วก็ทำให้ภายในห้องโดยสารนะคะ ดูโปร่งดูโล่งขึ้นนะคะ ด้วยหลังคา Panoramic Glass Roof ค่ะ ก็สามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าด้วย ด้านหลังก็สามารถนั่งได้ 3 ที่นั่งนะคะ หรือว่าถ้าเราจะนั่งกัน 2 คนเราก็สามารถพับพนักวางแขนตรงนี้ได้นะคะ ก็จะมีที่เก็บของเล็กๆ น้อยๆนะคะ รวมถึงที่วางแก้วน้ำ2ช่องสำหรับการเดินทางก็มีมาให้ด้วยนะคะ แอร์ด้านหลังก็มีมาให้นะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถ SUV นะคะ ตอบโจทย์ของคนในครอบครัวอยู่นะคะ ก็คือแนะนำคันนี้เลย คันเดียวจบตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลยนะคะ กับ GLC 250 AMG ค่ะ ตัวรถคันนี้นะคะเป็นปี 2015 และเลขไมล์นะคะเพียงแค่ 89,000 กิโลเมตรเท่านั้น ถ้าเฉลี่ยต่อปีนะคะ คือวิ่งหลักพันกิโลเมตรเท่านั้น สภาพรถคือสวยเนียบกริบเลยนะคะ ราคาปกตินะคะอยู่ที่ 1,690,000 บาทค่ะ แต่ว่าวันนี้ Benz NK Mega Sale ลดไปเลยนะคะ 200,000 บาทค่ะ เหลือในราคาเพียงแค่ 1,490,000 บาทเท่านั้นนะคะ คือราคาสุดคุ้มแบบนี้ไม่จัดไม่ได้แล้วนะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะ มีแค่ถึงเดือนพฤษภาคมนี้เท่านั้นนะคะ ห้ามพลาดกันเลยนะคะ ราคาดีๆแบบนี้ไม่จัดไม่ได้แล้วนะคะ มาที่เบนซ์เคที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะคะสำหรับวันนี้มิไม่ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ